อีกแล้ว โดน โดน ดูเว้น เมื่อกี้หลุดไปตัวครับตัวใหญ่กว่านี้ ตัวนี้เป็นชะโดแว้นนะครับ กี้หลุดไซส์น่าจะประมาณ2 โลครับหลุด แล้วก็ ผมก็เลย ไอ้นี่แล้วก็ ตั้งกล้องแล้วก็ตีลองตีไปใหม่น่าจะมีอยู่หลายตัวครับ ก็กัดสายจิ๋วครับ ตีตื้อเอา เป็นชะโดแว้นนะครับ เมื่อกี้กัดโอ้โหไซส์ เดี๋ยวมันมีอยู่ในคลิปครับเดี๋ยวเอาให้ดู ฝนหยุดครับ มันก็ค่อนข้างที่จะกัดง่าย อากาศเปิดอากาศแบบวันนี้อากาศมันดีด้วยครับ กับชะโดก็เด็กแว้นนะครับตัวนี้ นะครับ เด็กแว้น กัดสายจิ๋วสีเหลืองนะครับ โอเคอยู่ ก็ใช้ได้นะครับกัดเข้าไปหนึ่งตะขอทะลุเลย เนี่ยครับ เด็กแว้น โอเคเดี๋ยวตัวนี้ผมก็จะปล่อยนะครับเล็กไป เดี๋ยวก็ หาดูต่อครับโอเคครับ เดี๋ยวปล่อยมัน ให้มัน ให้มันโตกว่านี้แล้วค่อยนี่ใหม่ เราจะได้มีตกวันข้างหน้านะครับ นี่ครับ โอเค สายจิ๋วสีเหลืองนะครับ แล้วก็จะปล่อยไปเลย หมายกันเนี้ยครับมันน่ามีอยู่แล้วครับมันเป็นคลองใหญ่นะครับคลองใหญ่แล้วมันมีผักตบเข้ามาอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยครับพวกชะโดอ่ะมันมาหาดักกินลูกปลาอยู่แล้วครับตรงนี้น้ำจะตื้นนะครับ ก็ตีจากน้ำลึกเข้ามาก็โอเค สายจิ๋วปล่อยไปเลยแล้วกัน โอเคครับสายจิ๋วสีเหลืองนะครับ มีพกติดกระเป๋าไว้นะครับ สุดยอดมากครับ